แฟรนไชส์ชานมไข่มุกชาอันอัน แฟรนไชส์ที่ใส่ใจและคัดสรรวัตถุดิบชั้นดีจากไต้หวัน แต่ขายในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ ราคาเริ่มต้นที่ 19 บาทเท่านั้น แฟรนไชส์เปิดดำเนินกิจการมาแล้ว 3 ปี ขยายสาขากว่า 400 สาขา ทั้งในและต่างประเทศ มีเมนูให้บริการในร้านหลากหลาย ทั้งชานมไต้หวัน ชาไทย ชานมไข่มุก ชาชีสพ่นไฟ ชานม brown sugar และอิตาเลียนโซดา จุดเด่นของแฟรนไชส์คือเรื่องของรสชาติและความหลากหลายของเมนู โดยชาอันอันเลือกใช้ใบชาที่ไม่เติมสี ไม่แต่งกลิ่น เป็นใบชาธรรมชาติ ใบชาแท้ๆ พร้อมทั้งรูปลักษณ์ดีไซน์ร้านที่สวยโดดเด่นสะดุดตา มาสคอตน้องช้างที่เป็นเอกลักษณ์ดึงดูดสายตาลูกค้าได้เป็นอย่างดี งบการลงทุนมี 5 ชุดดังนี้ ชุดที่ 1 ลงทุนเพียง 29,900 บาท ชุดที่ 2 ลงทุนเพียง 59,900 บาท ชุดที่ 3 ลงทุนเพียง 39,900 บาท ชุดที่ 4 ลงทุนเพียง 49,900 บาท และชุดที่ 5 ลงทุนเพียง 89,900 บาท สำหรับลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาจากคอนเทนต์นี้ รับส่วนลดทันที 4,000 บาท ด้วยอุดมการณ์ที่อยากให้คนไทยได้สร้างอาชีพ มีรายได้ ประสบความสำเร็จจากธุรกิจเครื่องดื่มชานมไข่มุก คุณแนนวรการแอนปัญญา เจ้าของแฟรนไชส์ยินดีดูแลทุกๆ สาขาด้วยตัวเอง และพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาสอนขายบนแอปพลิเคชันขายอาหาร เช่น Line Man GrabFood Food Panda สนใจแฟรนไชส์ชานมไข่มุกชาอันอัน โทร 084-894-4499 และ 094-939-1515 Line ID @chaan-an Facebook อันอันชานมไข่มุก